กระโดดไปกัน อะนี่คือเหนือศิลาวออุรชานะครับ วันนี้ชกคู่รองกับคลาสสิกพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ เหนือศิลาลดเท่าไหร่วันนี้
ลดปอนจุดสี่ครับ
ปอนจุดสี่ได้นะ ไม่มีปัญหาน้องชายผลงานล่าสุดเป็นไง
ได้ครับ ก็ชนะปืนกลครับ
ครับ ชนะปืนกลตัวไหน
ต่อสุรัตน์ครับ
อ๋อชนะ ชนะปืนกลเหรอ
ครับชนะเมื่อคืนครับ
น้องชายเรา
ครับ
แล้วเราอ่ะ
ก็ตามน้องครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไง ผลงานล่าสุดของเราสิ
งานล่าสุดผมชนะยอดขุนศึกครับ
อ่าผมเมื่อวานน้องชายหล่อเลยนะ
ครับ
อ่า ล่าสุดเราชนะยอดขุนศึกมา นะครับ วันนี้เจอใคร
เจอกับคลาสสิกครับ
ครับ ไม่เคยเจอเขามวยเข่าเนาะ
ไม่เคยครับ ครับ
วันนี้วางแผนไว้ยังไง
ก็หนักออกครับ
ครับ ดักออกเตะขาต่อยหมัดอยู่แล้ว
ไปเรื่อยครับ
น้ำหนักนี้โอเคไหม
ก็โอเคครับ
อ่า ตอนนี้เหลือเกินเท่าไหร่ หรือก็ปอนด์กว่า
เกินปอนด์จุดสี่ครับ
โอ้ยเหงื่อมาเป็นเม็ดเลยได้อยู่ละนะครับ น้องชายปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบแล้วครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบเจ็ดครับ
อ้าวคนที่ไหน อุดรปะโอเค
อุดรครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวอุดรและทั่วประเทศครับ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้จะมาเอาชัยชนะครับ
ครับนี่คือเหนือศิลานะครับแหมหลังๆนี่พี่น้องคู่นี้นี่ต้องบอกว่าฟอร์มแรงมากๆเพชรศิลาชนะไปแล้วนะครับ วันนี้เหนือศิลาชกครับ เดี๋ยว แนะนำตัวหน่อยครับ
เออคลาสสิกภูมิพันธุ์ม่วงครับ
อ่าคลาสสิกพุ่มพันธุ์ม่วงหรือใช้สีเสื้อ วันนี้ใช้สีเสื้ออะไร
อาโยเอ็มเจกรุ๊ปครับ
อ่าอายง FJ Group
ครับ
MJ Group นะครับคลาสสิกนี่หลังๆก็ต่อยรังสิตประจำเลย
ครับ
นะครับเป็นไงบ้างครับ เอาสักสามผลงานหลังต่อยใครบ้าง
ก็เสื้อไอ
มี
ช้างช้างมงคลครับ แล้วก็แพ้โควิดครับ
อ่า แพ้โฟวิน
แล้วก็เสมอ
พัฒนชัย
พัชรชัยครับ
ครับ ล่าสุดนี่โอ้โห ต้องบอกว่าเจียวจ้าวเลยนะครับ
ครับ
คู่ขี้มากเสมอกับพัฒนชัยมา
ครับ
นะครับ การฟิตซ้อมก็ซ้อมอยู่
ลูกเจ้าแม่สะทองบุรีรัมย์ครับ
ครับอ่าพี่จิ้วนี่ดูแลเลยนะ ตอนนี้ปั้มกับใครบ้างในค่าย
ครับ ก็เยอะครับ
ครับ
นักมวยในค่ายเยอะ
เอ่ยชื่อให้พี่หน่อย
ก็มีหลายคนพวกวรพลพวก
อ๋อ
น้องๆในค่ายครับ
ครับ ร่างกายก็สมบูรณ์นะวรพลเกียรติชนันท์ก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
น้ำหนักตัวเนี่ยเรามาจากค่ายเท่าไหร่
อ่า เกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
เกินเท่าไหร่อ๋อ ไม่มีปัญหา วันนี้ต่อยพิกัดเท่าไหร่ครับ
115 ครับ
ร้อยสิบห้า เราต่อยคู่รองปะ
ครับผม
ชกกับใครครับวันนี้
ชกกับไอ้เหนือศิลาครับ
ครับ พี่ชายของเพชรศิลานะ เคยเจอไหม
ใช่ครับ ไม่เคย
แต่ได้ดูเป็นเป็นไงนักมวยคนนี้
ครับ ได้ดูอยู่ ก็ใช้ได้ครับ
ครับ เตะขาต่อยหมัด
ครับ
ส่วนเราก็
บู๊เหมือนกันครับ
บู๊
ครับ
ก็แข็งแรงวงในปั้มตีเหมือนกัน
ครับ ครับ
น้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักที่โอเคไหม
โอเคครับ
ครับ
ได้ 114 115
อืมกำลังดี
ครับ
ไม่ต้องคุมเยอะนะ วันนี้ชกคู่สามนะ
คู่สามครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
อ่า มีอาชีพอยู่แล้วล่ะ
มีอยู่แล้วน่าจะมี
สีเสื้อใช่ไหม
ครับ
อาหยงนะครับ อ่า ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
23 แล้วครับ
จากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
น้ำหนักปล่อยๆ ตอนนี้สัก
57 ครับ
ห้าเจ็ดอ่าพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับ ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคคลาสสิกอาหยงนะอาหยงอะไรนะ
ครับ
ขออีกที
ไอ เอ็มเจกรุ๊ปครับ
MJ Group นะครับ หรือคลาสสิกพุ่มพันธุ์ม่วงคนเดียวกัน ขอบคุณครับ